ดูยากๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมคะสำรับผมนี่คือว่าใจตัวสุดๆนะครับเพราะว่าคืออย่างที่รู้ๆกันว่าผมเล่นหนังมาแค่เรื่องเดียวใชสมัยก่อนแต่ว่าแล้วเราก็ได้มางานนี้เลยมาได้สิบมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมริงๆดูยากจริงๆกับหนังวันการี่เราเคยแบบมีประสบการณ์ชอบดูอะไรยังไงไหมเราบอกว่ามันเป็นหนังที่ดูยากอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าจริงๆมันได้เรียนรู้เรื่องการแสดงจากการดูหนังประเภทนี้จริงๆผมรู้สึกว่ามันมีมีแบบว่าเหมือน ข้างหน้าเลยยากครับผมคือผมรู้สึกว่าการที่เราได้ดูหนังว่าที่ได้เข้าชิงออสการ์เนี่ยมันเเป็นการแบบได้ให้ประสบการณ์เราในการแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหลังพวกนี้มันมีหลายแง่มุมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นทางด้านดูเพื่อบันเทิงหนังออสการ์ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหลายแนวเลยครับก็คิดว่าเออบางอันมันก็ไกลตัวและบางอันเราก็เฮ้ยมีความรู้สึกว่าเราสามารถรีเลทกับมันได้ อย่างปีนี้มีเรื่องไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษหรือนักแสดงคนไหนบ้างคะสำหรับผมนะผมก็คือเชียร์วิลลิสมิธแหละครับผมเพราะว่าคือผมมาติดตามผลงานวิลลิสมิธมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรื่องอะไรอเอ็มเลเจนต์หรือว่าควบ Men in Black อย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเขาแบบคือผมชอบคนดูเวขาแสดงมันรู้รรส,สึกว่ามันเอนเตอร์เทนดีแล้วก็แบบเขาสร้างตัวตนได้ดีมากๆเลยครับครับมีเรื่องไหนไหมคะมีนักแสดงคนไห<อ>น ผมก็สำหรับผมก็เหมือนที่พูดในเวทีครับเป็นเรื่องร้ายไหมค,ครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกเนื้ออีกหนังอีกเรื่องนึงของเอเชียคล้ายๆกับตอนที่คาราไซได้เข้าวิชิงออสการ์ครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะส่งเสริมหนังเอเชียให้มันเป็น worldwide ให้มันโก o บ a ครับวันนี้มรงานกันเป็นไงบ้างคก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็ทั้ไหลายจะบรรยากาศแบบนี้ไปนานเนาะแต่ช,ช่วงอีเวนต์ไหนจะ โควิดอีกใช่เราก็รู้สึกว่าเออแบบกลับได้มาเจอแฟนคลับมันตื้นตาใจมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเออการที่ได้มาเจอแฟนคลับแบบนี้รู้สึกรีเฟรชขึ้นมาพอได้เห็นผู้คนเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็นออนไลน์เนาะ่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็จะเห็นทางไลฟ์เห็นออนไลน์หรือเห็นเป็นคอมเมนต์แต่พอได้มาเห็นตัวจริงๆแล้วได้มาได้ยินเสียงได้มาพูดคุยกับคนหลายๆคนก็รู้สึกดีใจครับใช่ครับอย่างตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ต้องตกใจอยู่เลยครับ จะมีซีรีส์ให้ทแฟนได้ติดตามด้วยยังไงบ้างคะครับก็เดี๋ยวมีซีรีส์เรื่องเทื่อนาช่้นอ่งเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงกระบวนการครับอยู่ในช่วงกระบวนการอ่านบทเตรียมบทแล้วก็รอถ่ายครับผม ช่ครับก็คือตอนที่เป็นเรื่องป่งาบน้าก็จะเป็นเรื่องของเด็กมหาลัยเานาะรักไว้ใส่รักไว้ใส่ใแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมามากมเพราะด้วยความที่ว่าไอเฉันต,ตัวละครผมเนี่ยชื่อหนึ่งเดียวเป็นรูปของมาเฟียที่พ่อถูกสังาหารระหว่างที่ตัวละครของพี่ปอนก็จะชื่อว่าป่านะครับเป็นเหมือนเป็นรถขับรถใช่ให้กับหนึ่งเดียวครับก็ก็จะมี เอเลเมนต์ของการฆ่ากันเอเลเมนต์ของดาราม่าการหลีซ่อนแล้วก็การสืบสวนได้ครับก็เรื่องนี้จะค่อนข้างหนักอย่างมากเลยครับแต่ว่าก็รู้สึกท้าทายแล้วก็อยากทำมากๆเลยเพราะว่าคือผมแมบบพึ่งเทกับเรื่องนี้แล้วก็ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมตเรียนคิวบูอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อยากทำไห้เต็มที่ให้แฟนๆได้ดูครับใช่ผมไปเรียนการแสดงเพิ่มเลยัคบคือตัวผมเองแบบ เราไม่มีประสบการณ์การแสดงกันเยอะอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราอยากทําให้ดีที่สุดเพราะเห็นหลายๆคนก็คาดหวังด้วยแล้วก็ก็เลยอยากทําให้เต็มที่คแบบนี้อันนั้นก็ต้องรอดูในเรื่องครับผมแมมน่นอน,นว่าจริงๆมันก็มีอยู่แล้วมันก็มีแต่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะหรือว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูในเรื่องครับพอแล้วอย่างพอจะทำเป็นบอดี้การ์ดเนาะต้องมีพิธหมุนอะไรยังไงเลยโอ้โหคือ ตัวผมเนี่ยคือฟิตคุณค่อนข้างหนักมากเลยครับช่วงนี้เพราะว่าก็คือไปฟิตเนสทุกวันเลยนะครับไปไปฟิตเนสทุกวันเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเรื่องนี้เราเป็นบอดีการเนาะหุ่นเราก็ต้องเฟิร์มเข้าไว้ใช่เพราะว่าเราจะมาดูแลเขาอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบคนแบบผอมแห้งขี้ก้างยก็คงไม่ได้ตอนนี้มันได้ถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วก็ไว้รอดูตอนเปิดช่องดีกว่าไว้รอดูตอนเปิดช่องนียังไม่สปอยยังไม่สปอยอิแหมไปด้วยหรือเปล่าเปด้วยกันแบบว่า ยังไม่สปอยดีกว่าผมว่านะรอเป็นร้อยเห็นจระจักกันดีกว่าครับผมถ้าเป็นสำหรับผมก็จะมีคิวบูครับคิวบูแล้วก็พวกการเรียนว่ายนะ้ำราะว่าผมเรียว่ายนะ้ำยังไม่ได้เก่งมากก็ต้องไปฝึกและพัฒนาทักษะการว่ายนะ้ำครับเพราะว่าเราก็มันไปถ่ายไปถ่ายกันต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างนี้แบบว่ามีลงทะเลแบบไปเหมือนกับว่าเราไม่ีลงทะเล่ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่เราสองคนต้องพัฒนาแล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสองคนจะต้องไปทั้งเวิร์กช็อปทั้งเรียนรู้เพื่อที่จะให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดครับแล้วอย่างตอนนี้ครับเพื่อนๆเข้าคอมเข้าเซฟเฮาส์อ๋อคราวนี้เราไม่ได้เข้ายังไงบ้างคะอยากเข้าไปเอ่ยก็ฝากความคิดถึงฝากความคิดถึงเพืของเพื่อนในเซฟเฮาส์แล้วกันครับก็คอยเอาใจช่วยเชียร์แล้วกันว่าใครจะเป็นคิงใครจะเป็นคิงและใครจะได้แก๊เจ็ต พิเศษไปกันนะครับผมก็ดูอยู <S <s ่ตลอดเซษตเขาเห็นนีโอร์ร่วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบไปเห็นพี่เอิร์ธกับหมอนข้างของเขาใช่ก็เอาใจช่วยอยู่ครับอย่างที่ไปรักษาตอกของติดเป็นยังไงบ้างคะโเป็นโควิดคือเมื่อเดือนที่แล้วผมป่วยทั้นเดือนแล้วครับคือ ต้อนเดือนเราก็ท้องเสียแล้วก็มาสิ้นเดือนเราก็เป็นโควิดอีกมันก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่บ้านพักผ่อนด้วยแหละเร่เพราะว่าเราแบบทำงานมาตลอดเนาะปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เดือนที่แล้วก็เหมือนเป็นเดือนพักผ่อนเราแต่เราสองคนก็โชคดีที่ได้ฉีดวัคซีนใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็น่าจะแยก่กว่านี้เยอะอาจจะแยก่กว่านี้เยอะ <laughs> แต่พอฉีดวัคซีนไปแล้วก็ช่วยทาให้เบาได้เยอะขึ้นครับแต่ตอนนี้มันมีอาการอื่นในแบบโรคลองโควิดอะไรรบกวนไหมครับสำหรับผมผมมีอาการลองเทิมก็คือ ไม่ค่อยได้กลิ่นครับแต่ว่าอาการนี้หายไปแล้วก็เป็นประมาณเดือนเดือนกว่าๆหลังจากหายรอบหลังจากหายอาการหลักยเคือง,งเนี่ยครับส่วนของผมก็จะมีอาการหายใจลําบากนิดนึงครับแล้วก็จะไอบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกมาเจอคน,ะนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเซฟอะไรหนักกังวลอะไรไหมครับก็จริงๆแล้วก็ใส่แมวแล้วก็ดูแลแบบก็แบบฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนีนนอ้อาการดีขึ้นอาการดีขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้เต้นๆมากครับพี่เจอ เป็นงานที่สองเลยเองครับใช่ครับคือตอนอยู่ในห้องคือแบบใจเส้นอยู่นะครับหลันี้จะมีการที่มีตอดในรู่ของเราอะไรเงี้ยหร่อการแบบถืออะไรเงี้ยครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวได้ออกมาเจอกันได้มาทักทายแล้วก็ได้มาคุยกันครับผมก็ตามกระแสตอบรับวันนี้แล้วก็น่าจะได้มีอีครับ ยังยงนี่คือเองนะยังไงดียังไงยังไงดีก็ก็เป็นการแซลล์ครับเซลเล่นคุยคุยเล่นกันอาจมีแสงความจริงไว้บ้างอยู่อาจชิมกันไว้บ้างอยู่จริงๆเราก็รู้รู้กันอยู่ครับอืออะไรเลยที่รู้รกันพี่ไม่รู้ว่านี่อระี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง่อยากรู้ัด เอาจริงแล้วตั้งตัวแทบไม่ทันเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าคนตามพวกเราอะไรเงี้ยจะเยอะขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วบอกว่าคือแบบเราเป็นนักแสดแงหน้าใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้เราก็สึกว่าโหเป็นอะไรที่เร็วมากๆแล้วก็ต้องแต่ว่าปรับตัวค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่าคือเราต้องแบบเหมือนแบบไปเรียนคู่ไปฝึกทักษะสกิลการแบบบุคลิกภาพ,พเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยเค,คลุณผสนิทกันแบบนี้ร่วม,มางานากันไหม ทรับใจกันแล้วกันผมว่าสิ่งที่ผมประทับใจของพี่เขาคือเขาเป็นคนที่ทํางานนักครับเขาเต็มที่เ,เวลาเขาทําอะไรเขาเขาก็แอบเป็นห่วงนะเขาเป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจทำแล้วเขาจะทิ้งทุกอย่างเขาทาสิ่งนั้นเลยครับซึ่งผมว่าโดย,โดยโรวมนั้นเป็นสงที่ดีครับก็คือให้เวลากับ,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 บสิ่งที่อยากจะทําให้ให้แรงและให้ใจกับสิ่งที่อยากทำครับส่วนตัวน้องเขาก็คือรู้จักกันมาเกือบสองปีแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าเราได้ เจออะไรหลายๆอย่างมามากมายด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเราสึกว่าเราประทับใจในสิ่งที่คือเวลาน้องเขาทำอะไรอะน้องเขาจะมีความแบบค่อนข้างละเอียดครับใช่แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นคนแบบเก็บดีเทลนเนี้ยค่อนข้างดีเลยใช่ก็าก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนานๆครับ ก็ฝากถึงแฟนๆหน่อครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันในวันนี้ครับขอบคุณมากที่เข้ามาเชียร์ส่วนใครที่อยู่ทั้งบ้านก็ดูผ่านสื่อต่างๆแล้วกันก็หวังว่าหลังสถานการณ์มันซาเนาะหลัง,ลงเอ่อพวกหลังที่เราสามารถเดินทางได้ไปนู่นไปนี่ก็จะได้พบเจอทุกคนนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้ก็อยู่กันยังปลอดภัยนะครับคอยเซฟตัวเองกันด้วยนะครับผม ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับแล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมาเอยอะขนาดนี้นะว่าตื่นเต้นมากมากมค,ค่ะค,ค่ะ